สวัสดีค่ะ สาระดีๆกับเภสัชกรตู่หรือมิสแชมเปญในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆที่หลายๆคนก็จะเป็นในช่วงฤดูร้อนนะคะ เกิดจากอาหารเป็นพิษนั่นเองนะคะ ซึ่งจะทำให้เราเกิดอาการท้องร่วงนะคะ และอาการส่วนใหญ่ค่ะมักจะเกิดในช่วงตอนรอบดึก แล้วทำให้เราเนี่ยหายารับประทานไม่ได้นะคะ แต่สิ่งแรกเลยค่ะที่เราจะต้องมีติดบ้านไว้นะคะสำหรับเหตุการณ์นี้แล้วจะช่วยชีวิตเราด้วยเพราะป้องกันเราช็อกจากการขาดน้ำขณะที่เราท้องเสียนะคะ ก็คือผงเกลือแร่นะคะ ในวันนี้เองค่ะเภสัชกรตู่ก็เลยจะมาแนะนำค่ะวิธีการเลือกซื้อผงเกลือแร่ให้เหมาะสมนะคะ และวิธีการใช้ค่ะนะคะ ก่อนอื่นค่ะผงเกลือแร่ที่มีอยู่ในร้านขายยานะคะ จะมีอยู่2ชนิดนะคะ แตกต่างยี่ห้อกันไปนะคะ ชนิดแรกค่ะสำหรับการสูญเสียน้ำนะคะ มักจะเกิดจากการท้องเสียนะคะ ซึ่งเกลือแร่ตัวนี้เนี่ยค่ะมีส่วนประกอบของวิตามินและแร่ธาตุนะคะ แล้วก็กลูโคสนะคะ เกลือโซเดียมโพแทสเซียมนะคะ ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ เพื่อชดเชยน้ำที่สูญเสียไปนะคะ จากการที่เราถ่ายอุจจาระเหลวนะคะ ส่วนตัวที่2นะคะจะเป็นเกลือแร่สำหรับกลุ่มของนักกีฬานะคะสำหรับชดเชยการเสียเหงื่อนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่เรามีอาการท้องเสียค่ะ ถ้าจะให้ดีเนี่ยควรเลือกเกลือแร่สำหรับอาการท้องเสียโดยตรงนะคะ ส่วนที่ขายในซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป อย่างเช่นสปอนเซอร์ M Sport นะคะ กลุ่มนั้นจะเหมาะกับกลุ่มนักกีฬาที่สูญเสียเหงื่อนะคะ หรือเวลาที่เราทำงานหนักเหนื่อยๆแล้วรู้สึกว่าต้องการความสดชื่นจากน้ำตาลนะคะ ก็ให้เลือกเป็นกลุ่มนั้นไปนะคะ คราวนี้วิธีการใช้ผงเกลือแร่ที่ถูกต้องนะคะ ก็คือเราจะใช้เกลือแร่นะคะ ผสมกับน้ำเย็นนะคะ หรือว่าน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะคะ จะไม่ใช้น้ำร้อนนะคะ ปริมาตรค่ะ ตามขนาดของเกลือแร่ค่ะที่เราไปซื้อมาค่ะ ถ้าเป็นรุ่นซองเล็กนะคะ ก็ 1 ซองละลายน้ำประมาณ 150 ซีซีค่ะ ถ้าเป็นซองใหญ่ค่ะ 1 ซองละลายน้ำ 750 ซีซีค่ะ หลังจากนั้นค่ะเราก็จะดื่มให้หมดภายใน 1 วันนะคะ เก็บได้ไม่เกิน 24 ชั่วโมงค่ะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะเสียนะคะ และโดยทั่วไปนะคะ ปริมาณของการดื่มเกลือแร่ว่าจะกินมากกินน้อยแค่ไหน ก็อยู่ที่ว่าเราเสียน้ำเยอะหรือน้อยแค่ไหนนะคะ ก็ไม่ได้มีคอร์สที่จำกัด แต่ว่าโดยเฉลี่ยก็ประมาณไม่เกินวันละ 4 ซอง หรือว่า 4 แก้วเล็กนะคะ นี่ค่ะ ถ้าสมมุติว่าลูกนะคะ ท่านใดที่มีลูกเล็กนะคะ แล้วมีภาวะท้องเสียท้องเดินนะคะ ก็ให้เกลือแร่สำหรับเด็กก็ได้นะคะ ใช้ 1 ซองค่ะ ละลายน้ำประมาณ 4 ออนนะคะ ให้ดื่มแทนน้ำนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ คราวนี้ สำหรับหลายๆคนนะคะ ก็ จะชอบซื้อตัวที่เป็นกลูโคสชนิดฉีดแบบนี้นะคะ นะคะซึ่งตัวนี้จะมีเฉพาะกลูโคสซึ่งเป็นน้ำตาลที่ชดเชยการเหนื่อยนะคะ ตัวนี้ไม่แนะนำให้ใช้ในกลุ่มของคนไข้ท้องเสียนะคะเพราะว่าไม่มีแร่ธาตุตัวอื่นแต่ถ้าในกรณีที่เหนื่อยเพลียนะคะแล้วต้องการน้ำตาลนะคะเพื่อให้เรามีความสดชื่นนะคะให้ใช้ได้นะคะก็ใช้ได้ แล้วไม่ต้องกังวลนะคะสำหรับคนที่แบบฉุกเฉินมากๆเลยแล้วก็ไม่ได้เตรียมไว้เลยกลูโคสที่บ้านในตู้ยาก็ไม่มีเลยนะคะดิฉันมีวิธีการง่ายๆค่ะนะคะให้เข้าครัวค่ะไปดูซิว่าเรามีเกลือมีน้ำตาลไหมนะคะปริมาณที่พอเหมาะในการชดเชยการสูญเสียน้ำจากการถ่ายท้องเสียเนี่ยนะคะก็คือใช้น้ำตาลทรายนะคะ2ช้อนโต๊ะบวกกับเกลือแกงค่ะ ครึ่งช้อนชา ผสมกับน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะคะ750 ซีซีค่ะเพียงเท่านี้ค่ะคุณก็จะได้เกลือแร่ค่ะดื่มเพื่อชดเชยการสูญเสียน้ำระหว่างที่คุณท้องเสียได้ค่ะนะคะก็การดูแลสุขภาพสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะแล้วโอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ